หลายๆประเทศในขณะนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องการควบคุมเชื้อไวนะ โคโรนาไวรัสคุมได้ยากมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะส่งผลให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ หนักหนามากขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐค่ะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึง100คนและขณะนี้สถานการณ์กำลังหนักพร้อมๆกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่สเปนจำนวนผู้เสียชีวิตกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะและได้ประกาศขยายเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐ ขณะนี้อยู่ที่ 46,450 คน มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 541 คน 16 รัฐ 9 เขต และ 3 เมือง ประกาศห้ามประชาชนออกจากบ้านหากไม่จำเป็น แต่ละพื้นที่บังคับใช้มาตรการที่เข้มข้นต่างกัน หลายรัฐยังอนุญาตให้ออกจากบ้านหากจำเป็น เช่นไปซื้ออาหารและไปพบแพทย์ มาตรการดังกล่าวส่งผลให้ชาวอเมริกัน 158 ล้านคนต้องอยู่ในที่พักอาศัย แคลิฟอร์เนียเป็นรัฐแรกที่ประกาศใช้มาตรการดังกล่าว มีผู้ติดเชื้อมากกว่า 2,000 คน และผู้เสียชีวิตมากกว่า 40 คน ด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น จำนวนเตียงในโรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ในภาวะจำกัด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีคำสั่งให้เรือพยาบาล USNS Mercy เทียบท่าที่ลอสแอนเจลิสเพื่อลดภาระจำนวนผู้ป่วยในโรงพยาบาล ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียปิดพื้นที่จอดรถในสวนสาธารณะและชายหาด
We're one body. There's a mutuality
หลังประชาชนจำนวนมากเดินทางไปพักผ่อน ท่ามกลาง การประกาศ
where we need some straight talk
ให้กักตัวอยู่ที่ บ้าน
and we need to tell people.
รัฐนิวยอร์กมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 มากที่สุดในสหรัฐ ยอดผู้ติดเชื้อสูงถึง 20,000 คน เฉพาะนครนิวยอร์กผู้ติดเชื้อ 12,000 คน เสียชีวิตแล้ว 100 คน มาตรการให้ประชาชนอยู่ในที่พักอาศัย มีผลบังคับใช้เมื่อ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กย้ำให้ประชาชนโดยเฉพาะคนหนุ่มสาว ปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด
We've taken every action that government can take, closed gyms, theaters, other high-density businesses, non-essential employees, social distancing. Matilda's Law, remember, this is about protecting vulnerable people, older people, senior citizens, compromised immune, underlying illness. Those are the people who are vulnerable here. That's the focus of all of this.
นอกจากคำสั่งให้ทุกโรงพยาบาลในรัฐนิวยอร์กเพิ่มศักยภาพรองรับผู้ป่วยขึ้น 50% ยังเตรียมใช้สถานที่ 4 แห่งตั้งโรงพยาบาลชั่วคราว เพื่อแก้ปัญหาผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล ท่ามกลางการประกาศมาตรการเข้มงวดในหลายรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แถลงเมื่อ 21 มีนาคม มองสถานการณ์ในทางบวก ว่าสหรัฐจะกลับมาเปิดประเทศและเดินหน้าได้ตามปกติภายในไม่กี่สัปดาห์
At some point, we're going to open up our country, and it's going to be fairly soon. And
Weeks or months? Because you seem to be kind of leaning more towards weeks.
I'm not looking at months, I can tell you right now. We're going to be opening up our country, and we're going to be watching certain areas, and we're going to be practicing everything that Deborah's referring to right here. I mean, we're going to be watching this very closely, but you can't keep it closed for the next, for years. Okay, this is going away.
รองผู้ว่าการรัฐเท็กซัสให้สัมภาษณ์กับ Fox News เรียกร้องให้ชาวอเมริกันกลับมาทำงานและใช้ชีวิตตามปกติ ปล่อยให้ผู้สูงอายุดูแลตัวเอง เพราะไม่คุ้มกับการเสียสละเศรษฐกิจของประเทศ แถลงการดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางความพยายามของผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขสหรัฐ ที่ย้ำว่าหากชาวอเมริกันยังไม่ทำตามมาตรการกักตัวเองที่บ้านอย่างเคร่งครัด จะเผชิญปัญหาเดียวกับอิตาลี ที่ระบบสาธารณสุขไม่สามารถรองรับได้อีกต่อไป สถานการณ์ในสเปนเรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤต วันนี้วันเดียวพบผู้ติดเชื้อ 6,500 คน ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรวมเกือบ 40,000 คน มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 2,600 คน พบผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวเสียชีวิตในบ้านพัก โดยจำนวนผู้เสียชีวิตที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่กรุงมาดริดปรับลานไอซ์สเก็ตภายในห้างสรรพสินค้า เป็นสถานที่เก็บศพของผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 หลังสถานที่เก็บศพหลายแห่งของเมืองไม่เพียงพอรองรับผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โรงพยาบาลชั่วคราวในศูนย์ประชุมและนิทรรศการอีเฟมากรุงมาดริดเปิดใช้งานแล้ว คาดว่าจะรองรับผู้ป่วยได้ 5,500 คน เปโดร ซานเชส นายกรัฐมนตรีสเปน เตือนว่าการระบาดของโควิด -19 ในสเปนจะยังคงเลวร้ายต่อเนื่อง และเตรียมประกาศขยายมาตรการฉุกเฉินต่อไปถึงเดือนเมษายน ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต เจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉิน แพทย์ พยาบาล และประชาชนในชุมชนใกล้เคียงของบาร์เซโลนา ออกมาร่วมปรบมือให้กำลังใจ และขอบคุณการทำงานของเจ้าหน้าที่ ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่างเรียกร้องให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของรัฐบาล ให้ทุกคนอยู่ในที่พักอาศัยอย่างเคร่งครัด เพื่อลดปัญหาการระบาด ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน